ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ เป็นข่าวคราวของแวดวงกีฬาค่ะ ทางประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา คิวมินซี วีซี นะคะ ได้เปิดเผยถึงการวางแผนที่จะดึงผู้เล่นที่มีความสามารถในลีกเข้ามาช่วยเติมเต็มให้กับทีม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ประเภททีมหญิงแล้วก็ทีมชายค่ะ พาไปดูความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หลังจากที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี ได้เลือกจังหวัดนครราชสีมาในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยก็จะเริ่มทำการแข่งขันจากประเภททีมหญิง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนในประเภททีมชายค่ะ จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในครั้งนี้มีทีมนครราชสีมา คิวมินซี วีซี นะคะ เป็นตัวแทนของสโมสรวอลเลย์บอลอาชีพของเมืองไทย เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสองประเภทค่ะ
ทางด้านประธานสโมสรกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมา นายวัชรพลโตมรศักดิ์ก็ได้เปิดเผยถึงการเตรียมทีมนะครับว่าตอนนี้ทางสโมสรจะยึดผู้เล่นทั้งหมดจากการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นอกจากนี้ยังได้มีการมองหาตัวผู้เล่นที่มีความสามารถในลีกเพื่อดึงตัวเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม ทั้งในประเภททีมชายและทีมหญิง ซึ่งจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของผู้เล่นต่างชาติ ก่อนหน้าที่จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่รุนแรงเนี่ยก็ได้มีการติดต่อเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะต้องติดภารกิจในการรับใช้ทีมชาติในรายการชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งเป็นซึ่งมีช่วงเวลาการแข่งขันที่ตรงกันครับ
คือตอนนี้เนี่ยในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเรายึดโยงเพราะว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นนักกีฬาที่สามารถทำให้เราทีมเราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสองก็คือเราอยากที่จะสร้างความสำเร็จโดยโดยให้เด็กที่เรามีอยู่แต่สองในกรณีเดียวกันก็คือเราก็ต้องมีการเสริมตัวนักกีฬาแหละครับเป็นเรื่องของธรรมดาว่าวันนี้เราก็มองในเรื่องของทีมชายและทีมหญิงอาจจะมีนักกีฬาในลีกเป็นนักกีฬาไทยที่มามาช่วยเราทีมละคนสองคน ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีการประกาศตัวอย่างชัดเจนนะครับถ้าหลังจากที่เราได้เรียกตัวมารวมกันแล้ว อันที่สองเนี่ยในเรื่องของนักกีฬาต่างชาติเนี่ยหนักใจมากเลยครับ แรกเริ่มเดิมทีจากที่เราไม่มีสถานการณ์อย่างนี้เราก็ได้มีการติดต่อนักกีฬาทุกคนก็ตอบรับกัน แต่พอมาเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดที่รุนแรงขนาดนี้บวกกับในขณะเดียวกันในการแข่งขันเนี่ยก็มีการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชียด้วยซึ่งจะเกิดขึ้นมันซ้ำซ้อนกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนักกีฬาบางคนของบางประเทศเนี่ยเขาก็ต้องไปรับใช้ชาติซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของนักกีฬา แต่รับประกันครับว่าในส่วนของนักกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชและผมเองในฐานะประธานสโมสร เราได้มีการพูดคุยกันตลอดเวลา เราจะทำให้ดีที่สุดครับนักกีฬาทุกคนจะต้องทำเพื่อจังหวัดนครราชสีมาและทำให้คนไทยมีความสุขในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ทางนี้ค่ะการแข่งขันสโมสรวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะกำหนดจัดทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมนักตบลูกยางสาวแคทเดวิลค่ะถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับทีม เชทิซูนะคะตัวแทนจากประเทศคาซัคสถาน ทีม พี วี แอล ค่ะตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์ส่วนในประเภททีมชายจะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีม แคทเดวิล ค่ะอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับทีม ซี อี บี Sport Club นะคะจากประเทศศรีลังกา ทีมบูเรเวสนิก อันมาตีค่ะจากประเทศคาซัคสถาน ทีมคาสมาสปอร์ตคลับนะคะตัวแทนจากประเทศคูเวตแล้วก็ทีมเซาท์การ์ดคลับตัวแทนจากประเทศอิรักด้วยค่ะ